นะคะกิน นี่โมเตรียมมาให้แล้วอะโมกินตัวนี้สองตัวนี้นะ โมพูดไวๆเลยนะคะ แคปแล้วเอาไปหาซื้อกันเองนะคะ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ซัก ไม่ให้ทักโมมาไม่ให้ทักแอดมินมาโมไม่มีขายแอดมินไม่มีขายนะคะ ตัวนี้พูดไวๆเลยกลัวลูกค้าเอ่อเสื้อผ้าจะหายมากเลยเดี๋ยวเขาคิดว่ามาขายยาลดน้ำหนัก ตัวนี้ชื่อว่าวาเลนเอสเพิ่งเปิดตัวมาได้แค่เดือนเดียวหนูกินไปหกวันเจ็ดวันลดไปเลยหกกิโลจนถึงทุกวันนี้ยังทำให้น้ำหนักตัวเองขึ้นมาไม่ได้เลยทรมานมาก ผอมเกินไปกินแล้วผอมเกินไปไม่ต้องกินตามนะคะ หนูดันไปกินคู่กับตัวนี้ตัวนี้เป็นดีท็อกนะคะ ช่วยให้มันขับถ่ายดีขึ้น พุงยบลงและที่สำคัญคือตัวนี้ชื่อว่าวาเลนเอสเป็นสารสกัดจากพริกไทยดำเป็นยาลดน้ำหนักที่ทำให้แขนขาเล็กลงไหปลาลงไหปลาร้ามา แขนขาเล็กแต่นมไม่เล็กนะ สัดส่วนเล็กนะคะ สะโพกเล็กลงทุกอย่างน้ำหนักลดเกิดจากการเผาผลาญจากการที่ทานตัวพริกไทยดำตัวนี้ ถั่วขาวช่วยบล็อกแป้ง คุมไขมันบล็อกไขมันต่างๆ ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายนะคะ กินดีมาก สองอันนี้ซื้อมา แปดร้อยแปดสิบ ได้มา สาม อัน สามกล่อง แปดร้อยแปดสิบ ไปหาซื้อกันเอาเองนะคะ งดถามอีกแล้วนะคะ มันก็ไม่ดีตรงที่กินแล้วมันผอมเกินไป เราเหมือนเราโมไม่ได้ตั้งใจว่าโมจะผอม หกกิโล โมตั้งใจแค่จะลด สามกิโล เพราะโควิดโมกินกินข้าวเยอะกินของเยอะ แต่ถ้าใครไม่อยากลดขนาดนั้นไม่ต้องกิน เพราะอันเนี้ยมันลดหวบลดหวบ แล้วก็คือ แต่ถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยนะ ถ้าไม่งั้นฉันไม่กล้ากินนะ แล้วใครกินแล้วไม่ดีก็มาด่าฉันได้เลยนะคะ ด่าโมได้เลย จะด่าอะไรก็ได้แล้วแต่จะแช่งอะไรก็ได้ เพราะว่าถ้าอะไรไม่ดีจะไม่มีทางพูด แล้วนี่ลูกค้าโมทั้งนั้น แค่เขาเข้ามาดูเข้ามาซื้อเสื้อผ้าก็กราบดีใจจะตายห่าแล้ว ถ้าจะไปเอาอะไรไม่ดีไปยัดเยียดลูกค้าไปแนะนำลูกค้าก็จะไม่ทำ อันนี้คือดีแต่ไม่ต้องเชื่อ ลองไปหาดูรีวิว แล้วโรงงานติดอันดับ สามสิบสาม ของโลกนะ ที่ผลิตวาเลนเอสยาลดน้ำหนักนะ แค่นั้นพอจริงๆ กินดีมาก เป็นยาลดน้ำหนักที่โคตรดีเลย เลยเปิดใจ